กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง RPG Mobile ขับ by Tw อีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตำแหน่ง ST นะครับ ตั้งแต่งบน้อยที่สุดนะครับ แล้วจนถึงงบประมาณ เอาเป็นว่าไม่เกิน 1M กันแล้วกันนะ บางตัวอาจจะมีเกินนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับ ที่มีตัวที่พี่ๆน้องใช้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีตัวพี่ๆที่พี่ๆน้องชอบหรือเปล่านะครับผมนะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับนะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการตามคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องเรามีผู้ติดตามครบ 2,000 ผู้ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาแจกเสื้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับผมนะก็ เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามครบแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาแจ้งกติกาให้ทราบอีกทีหลังจากที่มีผู้ติดตามครบเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะมาดูกันเลยนะครับนะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับผม อ่ะตัวแรกเลยนะครับนำเสนอเลยนะครับ ทาเรมี่ครับผมนะ ตัวนี้ บอกเลยว่าเท้า 5-4 นะครับเท้า 5-4 มีฝีเท้าด้วยนะครับนะ แล้วก็มีการทำประตูนะครับ การยิงนะถือว่าโอเคใช้ได้นะครับนะ อ่ะมาดูกันที่ค่าพลังของเขาเลยนะครับผม เท้า 54 นะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 78 นะครับ การวิ่งความเร็วอยู่ที่ 79 ครับ ความเร็วในการวิ่ง 77 ครับผม พลังงานอยู่ที่ 4 ดาวครึ่งนะครับ แล้วก็ท่า skill move 4 ดาวนะครับนะ บอกเลยว่าถ้าคุณ train นะครับ คุณ train จนถึงเม็ดส้มนะ เม็ดส้ม train จนถึงเม็ดส้มนะครับนะ คุณก็จะมี OVR อยู่ที่ 87 นะ แล้วก็ฝึกของเขานะครับ ให้สักบวก 20 บวก 25 หรือบวก 30 ก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าวิ่งโอ้โหเร็วแน่นอนครับ วิ่งทะลุช่องแน่นอนครับผมนะสำหรับตาเรมี่ครับ ถ้าใครชอบก็จัดเลยนะครับ เป็นกองหน้าที่ เป็นจะบอกว่าเป็นตัวบั๊กจากภาคที่แล้วก็ใช่นะครับนะ เพราะว่าภาคที่แล้วคนรีวิวเยอะมากนะสำหรับตัวนี้ครับผมอ่ะตัวต่อไปนะครับผมอเล็กซานเดอร์ซอทอสนะครับผมนะตัวนี้อ่ะ ตัวนี้นะครับมีฝีเท้าที่ดีแล้วก็มีเท้า 54 ด้วยนะครับ เท้า 54 มาดูที่ค่าพลังของเขานะครับผมฝีเท้าอยู่ที่ 80 นะครับ การเล่นความเร็วอยู่ที่ 76 ครับ ความเร็วในการวิ่ง 84 ครับผม พลังงานอยู่ที่ 4 ดาวครึ่งนะครับผม ถ้า skill move 3 ดาวนะครับ ถ้า skill move 3 ดาว อ่ะ มาดูกันที่คุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ มีท่า skill ตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับนะ แล้วก็ คุณสมบัติก็จะมีเหนือชั้นนะครับ เหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยครับ work rate เป็นสูงกลางครับ สูงกลางอ่ะตัวนี้ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ เป็น ตัวหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับผมนะ ถ้าใครใช้อยู่หรือว่าชอบก็ จัดได้เลยนะครับนะ เพราะว่า บอกไว้ก่อนนะครับว่าภาคนี้เงินมันหายากมากๆนะครับ แล้วก็นักเตะเหล่านี้ราคาถูกคือเราสามารถจับต้องได้นะครับ คุณจะเอามา train เอามาฝึกอะไรเงี้ย บอกเลยว่ามัน อยู่ในงบที่ไม่เกินเท่าไหร่นะดีกว่าคุณไปซื้อตัวตำนานราคาแพงๆแต่คุณไม่มีเงินมาฝึก มา train เขานะครับนะอ่ะตัวต่อไปนะครับเป็นดาวินนูนเยสนะครับนะ OVR 82ครับผม เท้าจะเป็น53นะครับข้อเสียก็คือเท้า53นะครับนะผมบอกเลยไอ้เท้า53นี่ ไม่ชนคานก็ ข้ามคานนะครับนะ แต่ถ้ายิงด้วยขวายังไงก็เข้านะครับยิงด้วยขวานะแต่ก็อาจจะมีแบบปิ้นออกนอกกรอบก็ได้นะครับผมอ่ะ บอกเลยว่าดาวินนูนเยสนะครับฝีเท้าดีมากๆนะครับนะมาดูค่าพลังของเขาครับ ฝีเท้าอยู่ที่80ครับการเร่งความเร็ว88ความเร็วในการวิ่ง92ครับเร็วมากนะครับตัวนี้น่าใช้มากๆเลยครับสำหรับดาวินนูนเยสนะครับผมนะอ่ะพลังงานอยู่ที่4ดาวครึ่งนะครับถ้า skill move 3ดาวนะครับผมมาดูกันที่คุณสมบัติครับผม ถ้า skill ของเขาเป็นคลึงบอลนะครับคลึงบอลคุณสมบัติมีแค่อย่างเดียวนะครับคือเลี้ยงเร็วนะครับเลี้ยงเร็วกองหน้ามีคุณสมบัติเลี้ยงเร็วก็ถือว่าเป็นตัวกองหน้าที่เร็วมากๆเลยนะครับนะอ่ะ work rate จะเป็นสูงๆนะครับสูงๆนะใครชอบก็จัดได้เลยนะครับบอกเลยว่า train คุณ train เขา เม็ดเขียวเม็ดน้ำเงินเม็ดม่วงเม็ดแดงหรือเม็ดส้มอ่ะได้ยิ่งดีมากๆนะแล้วคุณก็ฝึกเพิ่มนะครับบวก20บวก25บวก30นะบอกเลยว่าเร็วเร็วมากเลยนะครับผมนะอ่ะคุณจะเห็นความแตกต่างมากเลยนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะครับเป็นมูโกโก้นะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ตัวข้ามภาคจากภาคที่แล้วนะครับผมนะ จริงๆมันได้ทุกคนนะ แต่ถ้าเกิดว่า ผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่แนะนำผู้เล่นใหม่ก็แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่า คุณอยากได้มูโกโก้นะผมตัวนี้ผมก็แนะนำนะครับนะเท้าเป็น54นะครับ54แต่จะถนัดเป็นเท้าซ้ายมากกว่านะครับนะ อ่ะฝีเท้าก็ถือว่าโอเคนะครับฝีเท้าอยู่ที่83ครับ การเล่นความเร็ว85ครับความเร็วในการวิ่ง81ครับเป็นกองหน้าที่เร็วพอสมควรเลยนะครับผมนะอ่ะ พลังของเขานะครับพลังงานอยู่ที่3ดาวครึ่งนะครับ3ดาวครึ่งถ้า skill move 4ดาวนะครับผมอ่ะ มาดูกันที่คุณสมบัตินะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็น roulette นะครับ roulette แล้วก็คุณสมบัติก็บาดเจ็บง่ายเห็นแก่ตัวยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นกลางต่ำครับกลางต่ำ ตัวฟรีไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น work rate อะไรนะแต่ว่าตัวนี้ตัวที่ซื้อขายได้เป็น work rate กลางต่ำนะแต่จริงๆครับภาคนี้ work rate ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับนะยัง ไม่เจอแบบ ปัญหาจริงๆนะครับผมนะอ่ะ ตัวต่อไปนะครับกอเรอานะครับผมนะตัวนี้ ก็มีฝีเท้าที่ดีเลยทีเดียวนะครับเท้า 54 ด้วยนะครับมาดูค่าพลังของเขานะครับการเล่นความเร็วอยู่ที่86ครับความเร็วในการวิ่ง85ครับผมนะพลังงานอยู่ที่4ดาวครึ่งนะครับถ้า skill move 4ดาวครับผมนะบอกเลยว่าเร็วเลยทีเดียวนะครับตัวนี้อ่ะถ้า skill ของเขานะครับเป็นชิ่งด้วยส้นแนวข้างนะครับคุณสมบัติก็3อย่างนะครับร่างกายแข็งแกร่งเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นสูงกลางครับผมนะตัวนี้ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับผมนะอ่ะ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่6ครับโมราต้าครับผมนะตัวนี้ก็ ภาคที่แล้วคนรีวิวเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับภาคที่แล้วมาดูกันภาคนี้ว่า work rate ของเขาจะเป็นยังไงแล้วก็ค่าพลังของเขาจะเป็นยังไงนะครับ เท้าเป็น54นะครับฝีเท้าอยู่ที่82ครับดีมากๆเลยนะครับนะการเล่นความเร็วอยู่ที่81ครับความเร็วในการวิ่ง83ครับนะพลังงานอยู่ที่4ดาวครับถ้า skill move 3ดาวนะครับนะสำหรับโมราต้าอ่ะคุณสมบัตินะครับ ถ้า skill ของเขาเป็น head shot นะครับนะคุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับ work rate เป็นกลางกลางนะครับ work rate เป็นกลางกลาง ก็เป็นนักเตะที่ ถือว่า ภาคก่อนคนก็นิยมใช้นะครับผมนะอ่ะ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป ลากาเซตครับผมนะลากาเซตหรือลากาเซตอะไรนี่แหละนะอ่ะถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับนะ ตัวนี้นะครับเท้า54นะครับเท้า54ก็ฝีเท้า72นะครับผมนะ72มาดูกันว่าตัวนี้มีอะไรดีบ้างนะครับผมนะการเล่นความเร็วนะครับอยู่ที่71ความเร็วในการวิ่ง73ครับผมนะพลังงานอยู่ที่4ดาวแล้วก็ท่า skill move 4ดาวเช่นกันนะครับผมนะตัวนี้ก็ ท่า skill ของเขาเป็นชิงด้วยส้นแนวข้างนะครับแล้วก็คุณสมบัติก็ มีความเป็นผู้นำมีความเป็นผู้นำนะครับนะแล้วก็ยิงปั่นโค้งนะครับ work rate เป็นสูงสูงนะครับนะก็ ถือว่าโอเคนะครับไม่ใช้ได้อยู่นะครับ ความเร็วก็อยู่ในระดับที่ดีนะครับนะ70 71อะไรประมาณนี้นะครับผมนะ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับแบรนด์เยแดนะครับผมนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเท้า55ครับผมกองหน้าเป็นกองหน้าเท้า55นี้หายากมากๆเลยนะครับผมนะ เท้าแค่เท้าก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนะไหนจะฝีเท้าอีกฝีเท้าที่ดีการยิงที่ดีนะครับนะ ฝีเท้าอยู่ที่80นะครับนะ80มาดูค่าพลังข้างในนะครับนะการเล่นความเร็ว81ความเร็วในการวิ่ง80ครับผมพลังงาน4ดาวถ้า skill move 4ดาวครับผม ตัวนี้บอกเลยว่า เร็วและดีเท้าก็ดีครับผมนะอ่ะ คุณสมบัตินะครับนะ ถ้า skill ของเขาเป็นขยับหลอกแล้วหลบนะครับนะคุณสมบัติก็ความเป็นผู้นำแล้วก็เหนือชั้นยิงไซก้อยเล่นเพื่อทีมครับผม work rate เป็นสูงต่ำครับผมนะอ่ะตัวนี้แนะนำนะครับแนะนำอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ เด็ดแน่นอนครับต่อไปนะครับตัวนี้ หลายคนก็ชอบอยู่นะอูเลียนอัลวาเรสนะครับ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับนะ บอกเลยว่าเท้า54ครับฝีเท้าก็ดีมากนะครับ81การยิงก็ดีนะครับนะ83ครับผมอ่ะมาดูค่าพลังกันเลยดีกว่านะครับผมนะการเล่นความเร็วนะครับ83ความเร็วในการวิ่ง79ครับผมพลังงานอยู่ที่4ดาวนะครับถ้า skill move ก็4ดาวเช่นกันนะครับคุณสมบัติครับ ถ้า skill ของเขาเป็น roulette นะครับ คุณสมบัติมีแค่อย่างเดียวนะครับเหนือชั้นนะครับ work rate จะเป็นสูงสูงครับสูงสูงอ่ะใครชอบก็จัดได้เลยนะครับนะ ตัวต่อไปนะครับนะ อารีวาริวาอีครับผมนะอ่ะตัวนี้ มาดูว่าตัวนี้มีอะไรดีครับผมว่าตัวนี้ น่าจัดนะครับนะเท้า54นะครับบอกเลยว่าฝีเท้าโอ้โห93นะครับ93ฝีเท้า93มาดูค่าพลังนะครับนะ ความเร็วในการวิ่งนะครับ93แล้วก็การเล่นความเร็วก็93เหมือนกันนะครับพลังงานอยู่ที่4ดาวนะครับถ้า skill move ก็4ดาวครับตัวนี้ผมแนะนำนะครับแนะนำบอกเลยว่าคุณ train ถึงเม็ดส้มบอกเลยว่าความเร็ว100บวกแน่นอนนะครับ100กว่าแน่นอนครับผมมาดูกันที่คุณสมบัติครับผมนะอ่ะถ้า skill ของเขาเป็น roulette นะครับแล้วก็คุณสมบัติเหนือชั้นยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นกลางกลางครับผม ตัวนี้ผมว่าผมแนะนำนะครับนะแนะนำอ่ะ ก็มีคน train ถึงเม็ดส้มเลยนะครับนะถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับนะ กอโรมูอานีครับผมนะตัวนี้ก็ จากปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมนะอ่ะตัวนี้ก็มีฝีเท้าที่ดีนะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับผมนะเท้า54ฝีเท้าอยู่ที่90นะครับนะ90อ่ะมาดูการเล่นความเร็วนะครับ90ความเร็วในการวิ่ง91นะครับนะพลังงานอยู่ที่4ดาวถ้า skill move ก็4ดาวเช่นกันนะครับ คุณสมบัตินะครับถ้า skill ของเขาเป็น rainbow นะครับ คุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นนะครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับสูงกลางอ่ะถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้ผมว่า น่านะครับน่าจัดนะครับนะ เนี่ย ชอบก็จัดได้เลยนะครับนะครับผม train แล้วก็ฝึกนะครับนะ ตัวต่อไปนะครับเป็นกราเบียเจซุสนะครับผมนะตัวนี้ก็ OVR อยู่ที่84นะครับ84เท้าจะเป็น53นะครับข้อเสียก็จะเป็น เรื่องเท้า53นะครับนะฝีเท้าอยู่ที่83นะครับแล้วก็การยิงการทำประตูอยู่ที่82ครับผมค่าพลังนะครับข้างในนะครับการเล่นความเร็วนะครับอยู่ที่86ครับความเร็วในการวิ่ง81นะครับผมนะแล้วก็พลังงานของเขานะครับอยู่ที่4ดาวครึ่งนะครับ4ดาวครึ่งถ้า skill ของเขาอยู่ที่4ดาวเช่นกันนะครับมาดูคุณสมบัติของเขานะครับ ถ้า skill ของเขาเป็นขยับหลอกแล้วหลบนะครับแล้วก็คุณสมบัติก็เหนือชั้นนะครับ work rate เป็นสูงสูงนะครับนะอ่ะ มาดูตัวต่อไปกันเลยนะครับนะ โกเนเวลครับผมนะตัวนี้ก็ อยู่ที่ OVR 84 ครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 87 ครับผม เท้า 54 นะครับนะ ก็ตัวนี้พลังงานน้อยไปหน่อยนะครับ 3 ดาวครึ่งนะครับ แต่มีความเร็วที่ดีนะครับ การเร่งความเร็วอยู่ที่ 86 ความเร็วในการวิ่ง 89 นะครับ ถ้า skill move ตัวนี้ก็ 4 ดาวนะครับนะ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับนะ อ่ะ มาดูกันที่คุณสมบัติครับ ถ้า skill ของเขาเป็นรูเล็ตนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็ว work rate เป็นสูงกลางนะครับ สูงกลางก็ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับผมนะ โอเปนด้าครับผมนะ ตัวนี้ก็ OVR 85 ครับ บอกเลยว่าฝีเท้าดีมากนะครับ 95 นะครับ 95 กันเลยทีเดียวนะ เท้า 54 ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ การเล่นความเร็วอยู่ที่ 96 ครับ ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ 94 เลยนะครับผมนะ ถ้าคุณ train คุณฝึกยังไงก็100 up อยู่แล้วนะครับผม พลังงานครับ 4 ดาวนะครับ ถ้า skill move 3 ดาวนะครับ 3 ดาว ถ้า 4 ดาวผมเลยบอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับนะ อ่ะ ถ้า skill ของเขาเป็นตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ ตวัดชิ่งด้วยส้นนะ ก็คุณสมบัติก็ 4 อย่างนะครับ ร่างกายแข็งแกร่งยิงผ่านโค้งเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซด์ก้อยนะครับ work rate เป็นสูงกลางนะครับ สูงกลาง อ่ะ ตัวสุดท้ายนะครับนำเสนอเลยนะครับนะล็อบบี้คลีนนะครับผมนะ ตัวนี้อาจจะเกินงบไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เอามาแนะนำเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ให้กับพี่ๆน้องนะ ใครถ้าชอบก็จัดได้เลยนะ อ่ะ ก็อาจจะหายากนิดหน่อยนะ แต่ก็มีขายอยู่ในราคาสัก 8M กว่าๆนะครับ OVR 89 นะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ มาดู work rate ข้างในดีกว่า ค่าพลังข้างในกันดีกว่านะครับนะ เท้าจะเป็น 54 นะครับ 54 ฝีเท้าอยู่ที่ 87 นะ การทำประตูการยิงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ 87 นะครับผมนะ อ่ะ ค่าพลังของเขานะครับ การเล่นความเร็ว 88 ความเร็วในการวิ่ง 86 เลยทีเดียวนะครับนะ พลังงานอยู่ที่ 4 ดาวครึ่งนะครับ 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill ของเขาอยู่ที่ 4 ดาวเช่นกันนะครับ อ่ะ คุณสมบัติของเขานะครับ ถ้า skill ของเขาเป็นตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับ คุณสมบัติมี 3 อย่างนะครับ ความเป็นผู้นำยิงปั่นโค้ง แล้วก็ยิงใส่ก้อย work rate เป็นสูงกลางครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะตำแหน่งกองหน้าที่ผมเอามาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับ นักเตะทุกตัวนะครับ ถ้าเราซื้อมา เราใช้แบบดิบๆเลย OVR เริ่มต้น คุณไม่ train คุณไม่ฝึก คุณไม่ตีบวก ยังไงมันก็ดูช้าดูแบบดูเฉื่อยนะครับทุกตัวต่อให้จะมีความเร็ว 90 หรือ 100 นะครับนะ มันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับผมนะ พยายาม train หรือตีบวกนะครับ ก็อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับนะ อ่ะ อย่างด็อกบาร์นะครับเนี่ย ก็คือมาดูค่าพลังของเขานะครับนะ ตอนนี้นะครับฝีเท้าอยู่ที่ 97 นะ มาดูค่าพลังของเขานะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าผมฝึกอะไรของด็อกบาร์นะครับด็อกบาร์ ผมจะ นำเสนอตัวไหนเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับนะอ่ะ โฟฟาน่านะครับโฟฟาน่าอ่ะ ถ้าคุณฝึกนะครับคุณฝึกคือการ ตรงนี้นะครับนะ เอาตัวไหนมาฝึกก็ได้นะครับนะค่าพลังของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะแต่อีกอันนึงนะครับคือการเพิ่มแรงนะครับเพิ่มแรงก็คือการตีบวกนะครับนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนะ ก็มันจะทำให้ OVR ของนักเตะนะครับขยับเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยไว้ด้วยนะครับนะ ก็ถ้าใครขาดตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากได้ ตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆครับผมนะ